ฝากกดติดตามช่องภูหอสายล่าด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจากช่อง ภูหอสายล่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมก็ จะพามาซุ่มยิงปลานะครับ เอาปืนใหม่มา เปิดตาปืนดูว่าจะหมานไหม แต่ก็เป็นไปตามคาดครับหมานครับ เพิ่งกลับมาเอากล้องอยู่ที่รถแล้วก็เอาปลามาเก็บไว้ได้ แต่ก่อนไปติดตามรับชมกันก็ขอฝากผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วผมก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย แต้มแรกครับมาแล้วครับ ปืนใหม่มันๆครับนี่ครับ เปิดประเดิมด้วยยี่สกครับ ยี่สก ใสสวยเลย นี่ครับ ยิงเข้านี่ครับ ทะลุท้องเลย ใส่สวย ขาวเลย มาแล้วครับ ปืนกระบอกใหม่ของเรา ยางเส้นเดียวครับยิงใกล้ๆครับยิงจ่อๆยิงไม่ไกลเลย ประมาณสัก5 เมตรได้มั้งครับ ยิงไม่ไกลเลย ลอยเข้ามาใต้คนเลย ทำให้ซะ ยิงเข้าแก้มทะลุท้องนะครับ นี่ ไปยี่สกครับใส่สวยเลย โอเคครับแต้มแรกมาแล้วครับมันๆครับเปิดตาปืนสำเร็จแล้วครับ โอเคติดตามเราดูลุ้นดูแต้มต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะจัดเชือกใหม่ก่อนเพราะว่าเชือกข้างหลังมัน คลายตัวออกหมดละเดี๋ยวมันจะพันกันยุ่งเหยิงไปหมด ฝากรอติดตามดูตัวใหม่ต่อไปครับ วันนี้มีเวลาทั้งวันแน่นอน ด้วยจะได้ยิงปลาอะไรอีกไหมเพิ่มอีกไหมนอกจากปลาตัวเดียวนี้ นอกจากปลามันตัวเรา ตัวเปิดตาปืน วันนี้ก็เก็บปลาก่อนครับ เข้ามาติดตามชมกันใหม่ มันๆครับ มาแล้วแต้มแรก ปลายี่สก สวยๆดูตัวต่อไปครับเก็บปลาก่อนครับ ครับคุณผู้ชม ปลายี่สกตัวเมื่อกี้ผมก็ ยิงอยู่ตรงนี้นะครับตรงใต้ห้างที่ผมอยู่นะครับ ตรงนี้เลยครับ มันลอยออกมาจากตรงโน้นครับลอยมาลอยมาแล้วก็ลอดมาลอดมามากินหญ้าอยู่ตรงนี้ ผมก็ ยิงเลย แต่ว่าน่าเสียดายครับตอนนั้นผมยังไม่ได้เอากล้องมา เลยไม่มีช็อตยิงให้ดูครับ กะว่าจะเปิด ตาปืนให้ได้ก่อนแล้วค่อย ไม่ใช่ครับคือว่าจะได้เห็นตัวปลาก่อน แล้วค่อยไปเอากล้องมาแต่ที่ไหนได้ครับมันตัวปลามันก็ ไซส์มันก็น่ายิงแล้วกลัวมันไปด้วย ก็เลยไม่มีช็อตยิงให้ดูครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะ แค่มีไซส์ให้เห็นก็พอละมีตัวให้เห็นก็พอละ นัดแรกก็หมานเลยครับเปิดตาปืนได้สำเร็จ กับปลายี่สกไซส์งาม ยิงเงียบจะจอตรงนี้เลยครับ ข้างใต้นี่ ไซส์ก็น่าจะประมาณเกินครึ่งโลขึ้นไปอยู่ ตัวอ้วนเลยครับ ก็ติดตามดูต่อไปครับ มีแต่ปลานิลน้อยครับคุณผู้ชม มีแต่ปลานิลตัวน้อยๆ ไซส์ประมาณ3 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วนี่ เยอะเลยครับกินหญ้าอยู่ ครับอยู่ตามพุ่มหญ้านี่ครับ นั่น ตัวนั้นก็มี แต่มันตัวเล็กครับ ยิง10 ทีจะโดนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ไม่ยิงครับมันตัวเล็กเกิน เดี๋ยวรอสักพักครับเผื่อมีตัวใหญ่มาให้ยิง ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมก็จะพาย้ายครับย้ายไปที่อื่น เผื่อมีปลาใหญ่ให้ยิงบ้างปลาช่อนปลานิลใหญ่ นู่นครับขึ้นอยู่ไกลนู่นครับปลานิล เป็นตัวเล็กครับ ลอย มันจะลอยมาทำไม ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ลองยิงดูครับ ยิงทันไหม ไม่โดนมั้ง เกือบโดน ตัวเล็กเกินครับไม่โดน ไม่โดนครับ เนี่ย ไม่โดนไม่โดน น่าจะเป็นไม่กระสูบก็ปลายี่สกเล็กครับ ไม่โดนแล้ว ปลาช่อนสวยๆเลยครับอยู่ใต้น้ำครับ โดนไหม ออกซ้ายนิดนึงครับ ไม่โดน ถ้ายิงก็ไม่ถนัด ยิงไม่ถนัดเลย ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ช่อนสวยๆก็ยิงไม่โดน ว่าถ้ายิงแล้วไม่ได้ ยิงไม่ถนัด ยิงฝืนธรรมชาติเกินไป พลาดสองแล้วครับวันนี้ ครับคุณผู้ชมก็ยิงไปแล้วนะครับตอนนี้ โดนนะครับ นะครับเป็นฟองขึ้นเต็มเลยไม่รู้หลุดไปหรือยัง แรงอยู่นะครับตัวนี้ปลาดึงแรงอยู่ ปลาช่อนครับ ทีแรกนึกว่าไปโดนครับ ยิงก็ไม่ทันได้เปิดกล้องได้มันขึ้นเร็วลงเร็ว ได้ลงแล้วมั้งเนี่ย ได้ลงเอาหรือเปล่า โอ้โห ตัวใหญ่เยอะ ไม่มีช็อตยิงเห็นสักที นั่นโดนหางโอ้ ยังไงดียังไงดียังไงดี ลูกดอกก็ติด เดี๋ยวขาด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 โดนหางเดียวครับเดี๋ยวลงเอาก่อน ขอตัวลงเอาปลาครับ ความหลุดครับตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวค่อยดูผลงานครับ คุณผู้ชมตอนนี้ผมก็จะยิงซ้ำปลาช่อนครับ ถ้าไม่ซ้ำก็ไม่ได้ครับ นี่ เรียบร้อย ก็ไม่ได้มันครับ โดนหางนิดเดียวเอง เกือบไม่โดนครับยิงทีแรก ปลามันลงแล้วมันกำลังลอยไป ผมเลยรีบยิง โดนอยู่ มันต้องยิงซ้ำเอาเพราะมันโดนหางนิดเดียว ไม่รู้จะโดนหรือเปล่าเนี่ยนั่น ไม่โดนแล้วมั้งนี่ โดนหรือเปล่าโอ้โดน ตัวไม่ใหญ่มากหรอกครับ นี่ ครับ นี่ตัวปลา ลูกถอนอีก โอ้ ผมขอตัวลงเอาปลาก่อนครับไม่ไหวครับเดี๋ยวมันหลุด เพราะว่าลูกซ้ำก็ถอนมานิดนึงแล้ว ครับ เราดูผลงานข้างบนครับ นี่ครับคุณผู้ชมเอาขึ้นมาแล้วครับ ก็น่าจะ 6-7 ขีดได้อยู่หรือไม่ก็เกือบขีด เป็นโลนะครับ กดกล้องไม่ทันครับตอนยิงทีแรก ครับทีแรกเข้านี้ครับเข้าหางนี่ครับตัวนี้ ตรงแดงนี่ นะครับเข้าฝั่งนี้ เข้าฝั่งทางนี้ครับ ตัวนิดเดียวเอง แล้วนี้เป็นลูกซ้ำครับแต่ตรงนี้นี่รอยผมเสียบเมื่อกี้เอง ก็มันหลุดครับก็มันหลุดมือก็มันขาดไป เพราะปลามันยังแรงดีอยู่ นี่ครับ แต้มที่3ของเรามาแล้วครับวันนี้ กับปืนใหม่ กระบอกใหม่เนี่ยมัน นะครับ ต้องได้ยิงซ้ำเอาเลยครับถ้าไม่ซ้ำก็ไม่ได้มัน เพราะ มันจะขาดแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูดีๆ นะครับ โดนตรงนี้นิดเดียวเองปลายนิ้วมือผมเลย โดนนิดเดียว แล้วคราวนี้มันหัวมันห้อยอยู่ผมรีบไปลูกดอกลูกนี้มายิงซ้ำเอา จุดซ้ำก็จุดนี้ครับ เพราะมันเห็นแค่ส่วนนี้เองอยู่บนน้ำ ส่วนนี้ลงไปในน้ำหมดมันมองไม่เห็นผมก็เลยยิงตรงที่มันเห็น แล้วก็ส่วนที่ใหญ่สุด ก็โอเคครับ ได้ไหมครับแต้มที่3มันครับ มัน ช่อนใหญ่ อย่างใหญ่เลย น่าจะได้อยู่ครับสัก 6-7 ขีดปลาตัวนี้ ถ้าไม่ถึงโลนะ แต้มที่3ของปืนใหม่ครับ ปืนกระบอกใหม่ ค่ำแล้วครับเนี่ยแสงแดดก็เริ่มจะหมดแล้ว แต้มแรกปลายี่สกแต้ม2ปลานิล ไซส์น้อยๆแสงงาม แต้มที่3ปลาช่อนตัวนี้ครับ ครับเดี๋ยวปลาไปเก็บกันครับ แล้วผมจะไปนั่งอยู่ดูอยู่ไอ้ นะครับปลานิลน้อยมันกินผักบุ้งอยู่ แล้วผมจะพาไปนั่งอยู่ต้นลิ้นจี่นะครับเพราะว่าช่วงค่ำๆเนี่ยปลานิลมันขึ้นตรงนั้น ปลานิลจะลอยช่วงค่ำ แต่ถ้าไม่เห็น ผมถ่ายอะไรอีกก็แสดงว่าคงจบคลิปเพียงเท่านี้ แต่ถ้ามีก็จะพาไปยิงใหม่ครับ พาไปนั่งในต้นลิ้นจี่ครับ เก็บปลาไปกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชม ผลงานปืนยิงปลา อันใหม่ของเรา ก็ เปิดตาปืนได้สำเร็จ เปิดตาปืนได้ ยี่สก ตัวนี้ครับ แล้วก็ปลานิล แต้มที่สองเป็นปลานิลน้อยตัวนี้ครับแล้วก็ปลาช่อนตัวเมื่อกี้ครับ แต้มที่สาม ครับ นี่ สามแต้มแล้ว มันหมานครับปืนใหม่ ใครสนใจก็ทักมานะครับนี่ 3,200 ลำส่งครับ บอกราคาไว้เลย เผื่อไม่ต้องถามกัน ครับ โอ้ โดนเลือดเต็มเลย สนใจก็ทักมาครับ 3,200 ลำส่งครับเนี่ยนี่มันเปื้อน เลือดปลามั่งเปื้อน อะไรมั่งครับเดี๋ยวเช็ดออกก็ออก มาเปิดตาปืนแล้วครับ เทสมันเช็คความมัน เนี่ย สามตัวสวยๆครับ สามแต้ม สุดยอดกับปืนใหม่ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปซุ่มไปขึ้นซุ่มดู ปลานิลแถวนี้ครับ แถวนี้ เลยต้นมะขามไปนี่สองต้นนี่ ว่ามันจะมีปลานิลไหมครับว่าปลานิลมันชอบลอยตอนค่ำๆครับ มาแต่ละวันมันเป็นแบบนั้น เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปนั่งซุ่มดูครับ ไปครับเจอกันบนต้นไม้เลยครับ ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็พามาขึ้น ต้นลิ้นจี่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ ที่นี่คือปลานิลครับ จะเยอะหน่อย แต่ไม่เห็นลอยมาหลายวันละวันนี้ก็เลยมาลองดูพาคุณผู้ชมมาลองดู ว่ามันจะมีตัวมาลอยไหม เพราะปกตินี่ เขาจะลอยมาจากทางฝั่งโน้นครับข้างบน ลอยผ่านมา กินหญ้าลอยผ่านมาแถวนี้นะครับ ลอยมาเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่แล้วเป็นฝูงเลย วันนั้นผมยิงไม่โดนครับ4ตัวอยู่ตรงนี้ บริเวณนี้ โมโหก็โมโห แต่ยังว่าปลามันลอยลึกปลาไม่ขึ้นสูงครับวันนั้น ลอยเห็นแค่บางตัวก็เป็นเงาๆแล้วที่เผื่อลึกเกินมันเลยไม่โดน ยิงไป4ที เดี๋ยวนี้ก็มาคอยติดตามดูครับว่าจะได้เจอตัวปลานิลไหม ปืนใหม่เราเปิดตาปืนก็โอเคครับก็สำเร็จครับแต่ไม่มีช็อตยิงให้ดูสักตัว ปลาช่อนก็ ตัวเมื่อกี้ก็ ตอนยิงอ่ะไม่ได้ถ่ายแต่มากดตอนดึง ตอน เยื่อไอ้ สู้กับปลาอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้บันทึกหรือเปล่าเพราะว่า ผมกดกล้องหยุดแล้วมันไม่หยุด ไม่รู้มันจะได้บันทึกหรือเปล่า แต่ตอนซ้ำอ่ะได้ บันทึกแน่ <coughs> ก็มาดูครับว่าเราจะเจอปลานิลกันสักตัวไหมก่อนค่ำ จุดสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ จะได้ยิงปลานิลสักตัวไหม ก็คอยติดตามรับชมครับ ทั้งวันแล้วไม่มีช็อตยิงให้ดูสวยๆสักตัวเลยปลาก็มีแต่ตัวสวยๆอยู่ แต่ช็อตยิงไม่มีเลย แล้วปืนใหม่เขาไม่อยากจะออกกล้อง ไม่อยากจะออกกล้องมั้ง วันนี้ทั้งวันเนี่ยผมเดิน ลงไปถึง หน้าท่อตรงนู้นเลยนะไกลๆนู่น เดิน หาจุดที่จะซุ่มดู เดินแล้วก็ซุ่มไปเดินแล้วก็ซุ่มไป ก็ไม่มีปลาสักตัวปลานิลก็ไม่มีปลาช่อนก็ไม่เห็น เห็นแต่ปลาหมอปลาสลิดตัวน้อยๆ กับปลากระดี นะครับ ปลามันเล่นอยู่ใต้กอหน่อไม้ กอไผ่ พอเราเข้าไปนั่งก็ไม่เห็น สายแอบเข้าไปก็ไม่เห็น มันรู้ดีจังปลา ติดตามด้วยครับจะได้ยิงปลานิลสักตัวไหมวันนี้ ก่อนค่ำ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับคุณผู้ชม ลอยมาใต้น้ำครับลึกๆเลย ตัวเลอะเลย ไม่มีท่าจะยิงอีก ไปไหนเราก็ไม่รู้ครับ ปลาตัวเบ้อเร่อเลย ลอยมาเห็นแต่เงาใต้น้ำครับตัวเบ้อเร่อเลยครับ ไม่รู้เป็นนวลจันทร์เป็นยี่สกหรือว่าเป็นปลาช่อนใหญ่ครับ ยาวครับปลาตัวนี้ตัวอย่างยาวเลย ใหญ่ด้วย เห็นแต่เงามาใต้น้ำครับมาจากตรงโน้นครับ มันเปิดกล้อง แต่พอมาถึงตรงนี้แล้วมองไม่เห็นอีกเลยครับ เราดูสักพักเผื่อเขาขึ้นมายิง เผื่อได้เห็นตัว ปลาใหญ่นะ ลอยอยู่ลึกๆเลยครับ ปลาช่อนนะ ลอยกลับละ ออกมาจากป่าตรงนั้นครับ ที่แรกก็นึกว่าไม่ใช่ปลา แค่นั่งมองเฉยๆ ช่อนใหญ่นะครับ ตัวเป็นโลเลยครับตัวนี้ ไม่ทันได้ยิงเลย โอ้โห เสียดายมากครับ ตัวเบ้อเร่อเลย แดงสุด โอ้โห ถ้าได้ยิงนะโอ้โห โคตรเสียดายเลย ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลย โหตรงไหนอีกเนาะ ยิ่งค่ำแล้วด้วย ลืมตัดสินใจยิง ดักหน้าซะตอนนั้นซะ นั่งดูสักพักก่อนครับเผื่อมันสงสัยว่าเป็นอะไร มันจะมาโผล่ขึ้นให้เห็นใกล้ๆนี่ เผื่อได้ยิงใกล้ๆนี่ โอ้ย ไอช่อนใหญ่ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็มองอะไรไม่เห็นแล้วเริ่มไม่เห็นแล้ว ถึงใส่แว่นก็มืดครับ งั้นผมก็เลยว่า จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้ครับวันนี้ <coughs> พบกันใหม่วันต่อไป เดี๋ยววันไหนถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาใหม่ จะมาแก้มือใหม่ครับ มีปลาช่อนตัวนี้ต้องได้เจอกับผมอีกแน่ถ้าไม่มีคนมาเอาไปก่อน ออกมาจากป่าตรงนู้นครับเสียดายจังมาถึงตรงนี้ก็หยุดเลย มันเลยหยุดก่อน โอ้โหโคตรเสียดายเลย ตัวเบ้อเร่อเลย เกินโลครึ่งแน่นอนครับปลาช่อนตัวนี้ อยู่ใต้น้ำลึกๆนู่นครับ ผมลืมตัดสินใจยิงดักหน้าไว้ซะ ยิงเผื่อข้างหน้าไว้ซะ ให้มันไปโดนหลังหรือคอมัน เสียดายจัง โอเควันนี้ก็ ขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันต่อๆไปครับ ถ้ามีโอกาสจะพามา ออกไม้ยิงปลาใหม่ วันนี้ก็มาเปิดตาปืนใหม่ก็ถือว่าหมานครับ ได้3ตัว ยี่สก1ช่อน1ปลานิลไซส์สวยๆน้อยๆ1นับเป็น3ตัว ก็ถือว่าหมานอยู่ครับปืนใหม่ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับลากันไปที่ ห้างแห่งนี้แล้วกันครับ ต้นลิ้นจี่ ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ